มาดูต้นกระท่อมก้านแดง อันนี้คือใบที่เพิ่งออกใหม่ หลังจากที่ ลงดินลงกระถางต้นสูงมากเลยอะ ใครจะสั่งก็สั่งได้นะ ต้นสูงขนาดเนี้ย หายากแล้วนะ มาดูลูกมะนาวกัน นี่ ลูกใหญ่แล้วเนี่ย ใหญ่ขึ้น นี่มันกี่อาทิตย์แล้วเนี่ยใหญ่เยอะแล้วนะเนี่ย ดีมีทุกกิ่งเลย ใส่ปุ๋ยขี้วัวให้อีก ลูกนี้ลุงใส่จะหนัก หนัก มันยังไม่ดกมาก ปีนี้เพิ่งได้ลูก แต่มีทุกกิ่ง และลูกก็โตเยอะแล้วด้วย ดูดิ กิ่งนี้มีกี่ลูกเนี่ย อะ หลายลูกนะ นี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มันคือตัวอะไร ใบไม้เหรอ ของใบไม้ ลูกเล็กๆก็กำลังไล่ออก นี่ไง กิ่งนี้ ไล่ออกอยู่ เดอะลูกก็ร่วงอยู่เหมือนกันนะ ถ้าไม่ได้ใส่ปุ๋ย เมื่อวานอัดปุ๋ยขี้วัวไป เฮ้ย ลูกนี้ใหญ่ ใหญ่มากเลยดูดิ มันเคยตายไปทีหนึ่งละ เหลือแต่ต้น ใบร่วงหมด เหี่ยวร่วงหมด ไม่ได้น้ำ ฟื้นมันกว่าจะได้คืนมาบำรุงปลดปุ๋ยไปเยอะเลย เพิ่งได้ เพิ่งได้ลูกดก ไอ้กิ่งที่มีลูกดกๆวันนั้นมีคนหักไปนะ ไอ้ว่านหางจระเข้ บอนกระดาษ มันไม่มีที่วางอะนะ กระจัดกระจายหมด เอ้ย ดูสิ หนัก กิ่งนี้หนัก หนัก หนักหลายลูก เฮ้ย เพิ่งเห็นนะเนี่ย อันนี้ออดิบ ปีกผีเสื้อก็มีเนาะ